ยัสสัจจานิ ตุมเห กะลัง มัญญัตถา อาวะ ภันเต
เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก
อันนี้กะ คน คือตัวนี้คือน้ำหน่อย บ่ ลิ้นแข็งเนาะ บ่ละ คนละรสชาติอยู่ เห็นว่าก็ดี หน่อยนึง ดีนัวแห้งกว่าอยู่ บ่คัก ซิม หูลิ้นบ่แข็ง ซิม ซิมทีละอัน
เอาถ่ายรูปซิมพร้อม
หน่อยนึงก็ยังว่าตัวนี้นัวกว่าอยู่ เจ้าสิบ่
เขากล้อง ไปนั่งกินญี่ปุ่นดีๆ ลูก
คืออยู่ในเซเว่นน่ะนะ ว่ากันกับ
อันนี้ไม่ดีแล้ว ไปไม่ดีเจ้ากัน
ป่าล่ะจับมันมากับว่า
เป็นอยากเก็บเป็นอยากกินข้าว
เฮ็ด
ยังบ่เคยกินสัตว์
ซึ่งในศาลา
ไก่บ่
ดีบ่ดีบ่รู้
โทรศัพท์ แจ้งว่าเป็นผู้ว่า
แมวมือมันก็
บ่แท้เลยสิ แท้ ว่าแท้ออกไป เรื่องคนก็ถึงใจช่วยอะไรได้
อยากกินกาแฟบ่ มือกล้องกับเอากาแฟมาเสิร์ฟแน่เห็นว่าก็ได้แล้วมาเสกเอาไปที่บ้านของตัวอยู่นี่ว่าถ่ายรูป เฮ้ยเขามาเห็นโรงทานแม่ไม่รับแล้วบ่มาใส่บาตรบ่
ถอดรองเท้าเด้อถอดรองเท้าเด้อ ผู้ใดรองเท้าสีแดงนั่นถอดผู้ใดใส่รองเท้าสีแดงก้มเบิ้งก้มเบิ้ง ฮะ ถอดเกิบ มารองเท้ากูหูจักตรงว่าเกิบ
แล้วก็ยืนอยู่รองเท้าเราก็ทั้งหมด
เอาเขาที่พระคุณเจ้าเริ่มแล้วเริ่มออกบิณฑบาตแล้วครับเขาที่เขาที่เขาที่ถอดร่องเข้าถอดเกิบถอดเกิบเด้อ
ไม่ยืนอยู่ทั้งเกือบยืนบ่ ลงก็ ให้ไหนของทางเนาะ ให้เดียวกันอะไรให้ก็เงี้ยครับ
มาใกล้แล้ว
เงินครับพร้อมทั้งแม่ คำงด อายะแก้วนะครับ100 บาทคุณแม่อรุณีดวงว่านะครับ100 บาทคุณแม่เกียร์ ก็ว่ากันนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าสิเป็นบุญน้อยบุญใหญ่ครับแล้วแต่จิตศรัทธาของคุณพ่อคุณแม่นะครับให้เข้าสิ่งนี้ซ้ำกันกับมีก็ได้นะครับแล้วแต่น้ำใจของพ่อของแม่5 บาท 10 บาทเป็นบุญเบิดฉะนั้นแล้วนะครับใส่บาตรเสร็จสับเรียบร้อยครับว่าท่านมีสื่อมีเสียงนะครับเชิญครับก่อนด้วยกันกับคณะกรรมการได้เลยครับเด้อครับตอนนี้พระคุณเจ้านะครับกำลังบิณฑบาต ครับไปถึง ครับด้านหน้าศาลา นะครับฝากคณะกรรมการดูแลนะครับเรื่อง ครับเข่าได้ปากพร้อมนะครับเด้อครับพี่น้องสิสายบุญต่างๆเข้าสิเตรียมการเสร็จสรรพเรียบร้อยครับผู้ที่เดินทางมาจากชุมชนที่ ครับ ในมนต์พระคุณเจ้าศิลศาสตร์ได้ครับเด้อเพราะว่าผู้ที่ใส่บาตรกำลังสีแดงก็มีครับอย่างเป็นผาดนะครับเชิญเลยนะครับด้านหน้าเลยครับพระคุณเจ้านะครับรอด้วยนะครับรอด้วย ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยครับด้านหน้าพระคุณเจ้าเลย
ใส่นี่ละ เอาทางนั้นทางนั้น เกือบน้ำเนี่ย บอกลุงเขาว่ารู้จักดอก
ครับซาซาเลยครับพระคุณเจ้า
ร่องเก่ามันคือผ้าใบ
เพราะสายบุญกำลังนะครับต่างๆว่าสิออกมานะครับหลายผู้หลายคนครับการรออีกสักน้อยพอดีผมว่า อันนี้ส้มเศร้าอยู่นะครับพี่น้องสายบุญกับเขาบ้านสวยขึ้นน้อยข่าวผ้าเพิ่นเลิกเศร้าโทษเว้ย เลิกจะคืนขึ้นกับสิไข่เนาะผมว่า
นักหวานคอยจะขึ้นเด้โยกไปเด้อ ไม่เป็นเศร้าจังเลยนักหวานคอยจะขึ้นเลย
ต้องไปซื้ออะไรต้องวนเอาเลย กันเทศหน้าวันแดดเลยเนาะ อาขยับออกกันนะครับเรื่องข้างการหนาต้องอยู่ไหนไหนของข้างในนะครับ ไหนของข้างในนะครับพยาลา พยาลาถวาย ครับ ขยับกันเลื่อนขึ้นมานะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าถามว่าผู้ใดนั่งหน้าตัวนี้ ก็ว่าต่อได้ว่า แต่สิว่าต่อสิว่าได้เลย โอ้ดีใจอยู่เลย
ตัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุท
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังคัจยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ครับผู้ใดท่านใดสายสิญจน์นะครับที่ ทานเดินเทศนะครับภาวนามาขึ้นนี่ครับล่วงได้สายสิญจน์นี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับกับ
เดี๋ยวนี้ขายดีดีแล้วเดี๋ยว ที่จะขายพอดี
เอาไปผูกคอต่อกันกับลูกกับหลานอย่าเบิ่งหน้าผมหลายผมบอกว่าเป็น พี่น้องไอ้ต้องก็หน้าผมเว้ย บางทีผมก็บอกว่าเป็นแล้วผมก็ยังอายอยู่เนี่ย เขาวันนี้ก็อายเป็นอยู่ได้พี่น้อง นะครับยินดีนะครับตอบรับท่านผอ.กรรมการนะครับสถานศึกษารู้สึกการตอบรับจากท่านผอ.รู้สึกดีมากเลยนะครับตอนนี้ก็ขอท่านนะครับอยู่กับพวกเราเป็นโดนนะครับมีอย่างชุมชนก็ตอบรับท่านผอ.บ่เว้าอย่างกับพี่น้องจักหน่อยบอกครับ บ่เว้าว่าท่านเพิ่นว่าผมบอกเพิ่นแล้วท่านผอ.บ่เว้าเพิ่นว่าไปฟังบทเรียนเอานะครับเนาะครับสายบุญต่างๆ พระคุณเจ้าครับอย่าเอาเบิร์ดเลยเด้อเพราะว่าพ่อออกแม่ออกที่นี่เพิ่นว่าไปทางกอกกับว่าการคือเขาก้นบาทดอกกระสันเพิ่นว่า <laughs> นี่คือสายบุญจริงๆนะครับเพิ่นรู้จักว่าหมองไหนศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าได้กินข้าวก้นบาตรเบิดมือก็ยังกินได้ แม่นบ่แม่ล่าง <laughs> แต่ว่าผมสมัยก่อนผมบอกบ่เป็นนะครับบอกบ่เก่งทุกมือกับบ่เก่งแต่ว่าหาหมองลงบ่ได้ซ้ำนี่ล่ะ <laughs> พี่น้องกับพี่กับน้องหากว่าคำเก่าคำจานะครับในสิ่งใดครับในบริเวณนะครับ วัดป่าสามัคคีธรรมแห่งนี้นะครับ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับก็ว่าเป็นอย่างยิ่งว่าคงสิบ่ถือโทษโกรธมานะครับคำเมาคำจาของผู้ขาครับนายกนครชัยในฐานะผู้นำชุมชนครับทางหมู่14นะครับตำบลศรีภูเฮานี่ล่ะเนาะแม่เนาะปฏิฐานไปก็คือเป็นออกเนาะเอโลบ่ปอ สาธุชนทานนะครับโอ้ยไปทางไหนแม่ก็จะ เคลียร์นะครับว่าไปจังไหนเจ้ามือนี่คือบ่เห็นหน้าจักเทื่อ
อันสวยน้ำมันน่ะสวยอัน เป็นน้ำบ่มีคน บ่มี น้ำตาลใส่น้ำตาลเนี่ยใส่น้ำตาลให้ก็พออย่างเดียวอย่างอื่นไม่ใส่
กินเอาหากันแม่
มันเปียกมันเปียกมันเปียก
ใส่สองถุงเต็มแล้ว
พอแล้วจะเล่น เอาทิ้งมาดีหน้ามันอ่ะ พอแล้วอย่าเล่นน้ำมันเปียก ไม่ต้องเท ไม่ต้องเท ไม่ต้องเท
เขาอ่ะเขา
ครับกเสียงเงียบลงจักน้อยนะครับกับทักทายครับสายบุญจากพ่อจากแม่นะครับ พี่น้องในชุมชนครับเดินทางมาจากนะครับต่างบ้านต่างเมืองสายบุญต่างๆนี่นะครับกับจะเพิ่มนะครับจะเฝ้านะครับกินข้าวปลาอาหารเสร็จสับเรียบร้อยกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องครับคุยกันสักก่อนเมื่อก่อนได้ทำสจ บอกจักน้อยนะเมื่อวานนี้ก็ พ่อต้องขออภัยนะครับว่าได้ส่งหนังสือ นะครับเพราะว่าการบวชชีพราหมณ์ครับเป็นปีแรกนะครับทางวัดป่าสามัคคีธรรมพ่อเลยบอกว่าสิเฮ็ดจังใดกันนะครับสิมีหนังสือเชิญครับไทยเฮากับบ่ได้เพราะว่าพ่อยังคาใจอยู่เพราะว่าพ่อบ่เคยเฮ็ด
ก็ได้โคกระแช่ถึงหน้าซุม ทำเจริญได้ฮอดทำเจริญนนสแบงงบประมาณปีนี้260กว่าล้านลงเขตสจ ลงเขต4นี่36ล้านครับ ถือว่าเฮา ด้วยความใกล้ชิดแล้วก็อยู่ ใกล้ทางท่านนายกโดยกันเฮาไปซอยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงานแม้ว่าเฮามีตำแหน่งผมมีตำแหน่งสจแม้ผมสิอยู่ซื่อๆก็ได้อยู่ตำแหน่งสจผมก็ได้เงินเดือนคือเก่าแต่เฮาอาสาสละเจ้าของแล้วไปอยู่กับนายเข้าจังหวัด7 1อาทิตย์เข้า6มื้อครึ่งครับเข้าไปอยู่จังหวัด ก็ได้เงินเดือนซ้ำเก่าแต่เพื่อพี่น้องเขต 4แล้วผมยอมเสียสละเจ้าของไปอยู่รับใส่นายอยู่เพื่อเอาผู้อยู่ใกล้ก็สิเว้าได้ยินดังก็ผู้อยู่ไกลเพิ่นว่าสิก็ได้เอาคำของพ่อไร่เพิ่นไปปฏิบัติให้แห่งนางอยู่ใกล้นายกสมัยเฮาแห่งขอได้หลายเท่านั้น ก็เลยให้อยากให้พี่น้องชาวโคกกลางในเข้าใจในตัวผมว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยเห็นหน้าสจ.